วันนี้บริษัท TAKORAIHYDRAULIC อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับการปรับระดับหน้าดิน ซึ่งวันนี้เราได้ทำการมาสาธิตในการปรับพื้นที่ในการปลูกข้าวโพด โดยแปลงนี้จะทำการปรับแบบ slope ลาดเอียง พื้นที่ในการปลูกข้าวโพดส่วนมาก พื้นที่จะต้องการความลาดเอียงไปในทางทิศเดียวกัน ซึ่งแปลงนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราวิ่งสำรวจพื้นที่เสร็จ เราก็จะทราบนะครับว่าตรงบริเวณไหนเป็นที่สูง ตรงไหนเป็นบริเวณที่ต่ำ ซึ่งแปลงนี้หัวแปลงจะอยู่ทางทิศใต้และ slope ไปทางทิศเหนือนะครับ แปลงนี้บริเวณท้ายแปลงจะมีความสูงอยู่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ ตรงหัวแปลงตรงนี้ก็จะต่ำอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเราก็จะทำการลากดินนะครับจากบริเวณท้ายแปลงที่ยังจุดสูงนะครับ ไปยังหัวแปลงที่เป็นจุดต่ำ เราก็จะวิ่งปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆ จนกว่าพื้นที่จะมีสีเขียวทั้งแปลง พื้นที่ก็จะได้ระดับและมีความลาดเอียงที่มีความราบเรียบสม่ำเสมอกันครับ